ชาวราศีกุมทุกท่านวันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับในช่องของเรานั่นก็คือช่องของ ต้นไทรใหญ่ให้โชควันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตาราศีของชาวราศีกุมกันว่าเป็นอย่างไรในช่วงที่ดาวพระอังคารนั้นได้มีการโคจรโยกย้ายเข้าสู่ในอีกราศีหนึ่งนั่นก็จะทำให้ ชาวราศี กุมนั้นได้ประสบกับความสำเร็จในช่วงนี้ก็ถือว่าในช่วงที่ดาวพระอังคารเข้าสู่ในราศีของเมถุนนั่นก็ถือว่าอยู่ในภพปุตะนั่น การที่เรียกว่าอยู่ในภพปุตะนั้นก็หมายความว่าท่านจะได้เจอกับสิ่งดีๆและสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวของท่านอาทิเริ่มจากท่านจะได้งานที่ดีหรือว่าจะเป็นงานใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าบางสิ่งบางอย่างนั้นก็อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าดวงชะตาของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีบางท่านนั้นอาจจะได้เปิดกิจการร้านใหม่ๆหรือเป็นร้านขายของใหม่ๆบางท่านนั้นก็จะได้ที่อยู่อาศัยที่ใหม่ๆในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างรวมไปถึงในด้านของ การเงินช่วงนี้ชาวราศีกุมนั้นก็จะมีเงินเข้ามาหมุนเวียนอยู่ตลอดในช่วงนี้ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จในเรื่องของการเงินการทองท่านจะทำอะไรก็จะได้ ดังใจที่ท่านคิดและถ้าหากว่าท่านมีลูกน้องบริวารในช่วงนี้ ก็จะต้องดูแลเขาให้ดีอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของการงานการเงินนั้นเราจะต้องคุมถ้าหากว่าถ้าเราไม่คุมเขาในช่วงนี้อาจจะมีการ ผิดพลาดหรือว่าทำอะไรก็จะมีการ ที่เรียกว่าไม่สำเร็จถ้าหากว่าเราใช้ลูกน้องเราจะต้อง คุมให้ดีในเรื่องของการงานเราก็อาจจะต้องเหนื่อยหน่อยและอาจจะมีการเมื่อยล้ากับในการทำงานบางท่านนั้นก็ผ่านงานมามากมายแต่ท่านก็ทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเพราะในช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีสำหรับท่านชาวราศีกุม อยู่ในจุดที่ดีๆท่านจะทำอะไรก็จะมีคนที่คอยสนับสนุนและให้กำลังใจท่านอีกต่างหากและจะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนและช่วยเหลือท่านถ้าหากว่า คุณทำอะไรหรือว่าจะเอ่ยปากขอร้องอะไรในช่วงนี้ก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การสนับสนุนท่านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเงินในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำอะไรไม่ได้ก็ขอให้ท่านปรึกษาท่านผู้ใหญ่หรือว่าคนรอบข้างเขาจะให้การสนับสนุนท่านอย่าง ล้นทนหรือว่าอย่างเต็มใจกันทุกคนในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงการงานการเงินท่านดีเหมาะ สำหรับสำหรับในช่วงนี้ท่านก็เหมาะกับการที่เรียกว่าจะไปลงทุน ไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรก็จะมีความสำเร็จในเรื่องของดวงชะตา โชคนำพาให้ตัวของท่านนั้นมีความสำเร็จอยู่เสมอในเรื่องของโชคลาภอีกเช่นเดียวกันแต่หากว่าท่าน จะไปทำอะไรในช่วงนี้ก็จะได้โชคได้ลาภอีกต่างหากก็ถือว่าเป็นการดีของชาวราศีกุมจะทำอะไรก็จะมีคนให้กำลังใจท่านอยู่ในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นอาจจะอยากจะไปเรียนต่างประเทศหรือว่าอยากจะไปทำงานต่างประเทศก็จะมีโอกาสได้ไป ท่านที่เคยไปสอบติดตัวสำรองเอาไว้ในช่วงก่อนนั้นภายในช่วงนี้ก็จะมี ตัว จะมีคนโทรเข้ามาหาท่านให้ท่านไปทำงานเขาอาจจะเรียกตัวท่านให้ไปทำงานก็ถือว่าเป็นโอกาสดีของชาวราศีกุมในช่วงนี้การงานบางสิ่งบางอย่างนั้นท่านทำมา ที่เคยทำมาแล้วนั้นก็อาจจะมีโอกาสดีจะได้เงินเดือนเพิ่มอีกแต่หากในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ขอให้ท่าน ทำไปไปก่อนในช่วงนี้จะเป็นการดีบางท่านนั้นที่เคยตกงานหรือยังว่างงานอยู่ในช่วงก่อนนั้นช่วงนี้ท่านก็จะได้งานทำ เงินก็จะดีในช่วงนี้จะมีรายรับเข้ามาหาท่าน อยู่เรื่อยๆบางท่านนั้นก็จะมีโชคมีลาภก็มีบางท่านนั้นก็จะมีบ้าง มีมากบ้างมีน้อยบ้างก็ขึ้นอยู่กับดวงชะตาของแต่ละคนบางท่านนั้นก็ได้มาจากการทำงาน บางสิ่งบางอย่างที่ท่านเคยลงแรงหรือว่าลงทุนไปแล้วในช่วงนี้ท่านก็จะได้โชคลาภอีกต่างหากก็ถือว่าเป็นโชคเป็นลาภที่ดีสำหรับชาวราศีกุมในช่วงนี้ ท่านเคยลงทุนอะไรกับใครเข้าไว้หรือว่าเคยไปเปิดกิจการต่างๆเคยไปทำอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จเงินที่ท่านเคยรอคอยก็จะมุ่งมาหาท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้ต่อจากนี้ไปการงานการเงินของชาวราศีกุมนั้น จะประสบกับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างในเรื่องของความรักชาวราศีกุมในช่วงนี้ท่านอาจจะเจอคนรัก ที่แท้จริงในช่วงนี้บางทีบางท่านนั้นที่ยังเป็นโสดอยู่ที่เคยอกหักหรือว่าเคยแพ้รักมาในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ท่านอาจจะมีความที่เรียกว่ารักสมหวังก็เป็นไปได้ คงจะมีคนที่มารักษาแผลใจ ในครั้งก่อนนั้นท่านเคยอกหักเพราะรัก ผู้หญิงหรือว่ารักผู้ชายในช่วงก่อนนั้นในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามารักษาแผลใจของท่านให้หายในช่วงนี้ก็ถือว่าท่านเป็นอีกคนหนึ่งที่เรียกว่าโชคดีในเรื่องของความรักท่านจะเจอคนที่รักจริงจะไม่ทอดทิ้งจะไม่ทำให้ท่านต้องอกหักอีกต่อไปจะเป็นการรักที่ยั่งยืนและถาวรสืบต่อไปในช่วงวันข้างหน้าสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ในช่วงนี้ท่านระวังอาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันได้ก็เพราะอาจจะมีมือที่สามเข้ามาคอยกระแนะกระแหนหรือว่ามา ทำให้ตัวเรานั้นต้องวุ่นวายมายุยงส่งเสริมให้การงานการความรักของเรานั้นได้มีการ หวาดระแวงหรือว่ามีการเข้าใจผิดกันได้เพราะฉะนั้นในท่านระวัง มือที่สามให้ดีในช่วงนี้ก็ถือว่าชาวราศีกุมต้องระมัดระวังกันให้ดีในเรื่องของการเงินดีการงานดีความรักก็ให้ท่านระวังไว้บ้างในเรื่องของโชคลาภก็เพียงพอมีท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในช่วงของเดือนต่อไปนี้ก็พอมีอยู่บ้างการทำมาหากินก็ดีการเสี่ยงโชคก็พอมีในช่วงของเดือนข้างหน้าในช่วงของวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้ ของเดือนสิงหาคมจะมีดาวอังคารเข้าสู่ในราศีเมถุนนั้นช่วงนี้ก็จะมีสิ่งที่ท่านจะต้องระวังอยู่บ้างสำหรับชาวราศีกุมให้ท่านระวังในเรื่องของการพูดการจาอาจไปเจรจาอะไรกับในเรื่องของการงานการเงินในช่วงนั้น ให้ท่านระวังการพูดการจาอาจจะพูดดีแล้วเขาอาจจะหาว่าไม่ดีจะผิดพลาดในช่วงนี้อาจจะไม่สำเร็จในเรื่องของการงานการเงินบางสิ่งบางอย่างเราตกลงทำสัญญากันแล้วพอถึงครบกำหนดอาจจะล้มเหลวก็เป็นไปได้อาจจะไม่ สัญญาอันนั้นอาจจะไม่ยั่งยืนถาวรอาจจะไม่มั่นคงจะมีการผ่อนผันหรืออาจจะมีการเลื่อนสัญญาไปก็ได้จะทำให้ในสิ่งที่เราติดต่อไว้นั้นต้องเลื่อนหรือว่าต้องเคลื่อนออกไปอีกเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ท่านระวังเอาไว้บ้างในช่วงนี้การพูดการจาให้ท่านทำใจเย็นๆเข้าไว้การเจรจาอะไร ในช่วงนี้ถ้าหากว่าเป็นไปได้ก็ค่อยพูดค่อยๆออมชอมกันจะไม่มีเรื่องไม่มีราวอะไรสำหรับคนที่ อยู่ร่วมทำงานด้วยกันอันนี้ก็ให้ท่านจงหมั่นเอาใจกันเข้าไว้บ้างถ้าหากว่าทำงานรวมกัน บางสิ่งบางอย่างอาจจะความคิดไม่เห็นความคิดเห็นที่เรียกว่าไม่ตรงกันก็มีอาจจะพูดจากันแน่กันแหนหรือว่ามีการเหน็บแนมอะไรกันก็ขอให้ท่านระวัง อย่าใจร้อนเป็นอันขาดเพราะฉะนั้นในเรื่องของการงานถ้าหากว่าเราทำงานดี เรามีคนคอยสนับสนุนอันนี้เราก็มีความสนุกสนานกับในด้านของการที่เรียกว่าเราทำงานเพราะฉะนั้นในเรื่องงานในเรื่อง การทำมาหากินนั้นเราต้องระวังให้ดีสิ่งรอบตัวอาจจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้ทันตั้งเนื้อตั้งตัวก็เป็นไปได้สิ่งที่ดีก็มีอยู่ในช่วงนี้ถ้าหากว่าท่านทำอะไร ก็จะมีคนคอยสนับสนุนท่านถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับการค้าขายก็ยิ่งดีท่านจะขายดิบขายดีจะมีกำไรกำไร ที่งอกงามและยั่งยืนถาวรจะมีลูกค้า ทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่เข้ามาใช้บริการกับตัวท่านก็ถือว่าในเรื่องของการงานของท่านอยู่ในจุดยืนที่ดีการทำมาหากินก็รุ่งโรจน์จะนำครอบครัวของท่านนั้นไปพบกับความสำเร็จอยู่เสมออาจจะมีงานต่อยอดให้ท่านอีกในเรื่องของการงานการเงินก็ถือว่าดีท่านมีเงินท่านมีงานเพราะฉะนั้นการงานการเงินจึงมาคู่กัน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ท่านทำมานั้นก็จะหลั่งไหลเข้ามาหาตัวท่านเงินที่ท่านเคยรอคอยไม่ว่าจะเป็นเงินอะไรเงินก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็จะเข้ามาหาท่านในช่วงของเดือนสิงหาคมในช่วงติดต่อกับเดือนกันยายนทุกสิ่งทุกอย่างจะมีมาพร้อม เข้ามาหาตัวท่านเพราะฉะนั้นให้ท่านเตรียมรับแต่สิ่งดีๆได้เลยในช่วงนี้ ชาวราศีกุมนั้นจะทำอะไรจะเป็นผลสำเร็จทั้งนั้นในเรื่องของคนรักก็ดีจะเอาอกเอาใจจะทำอะไรก็คอยให้การสนับสนุนตัวเราอยู่เสมอจะเป็นที่ปรึกษาหารือได้ดีจะประกอบกิจการอะไรเขาก็ไม่เคยรังเกียจรังโค ลังงอเขาก็คอยช่วยเหลือเราและคอยช่วยเป็นที่ปรึกษาหารือกับตัวเราในเรื่องของการทำมาหากินของชาวราศีกุมในช่วงของเดือนสิงหาคมนี้สรุปให้ฟังได้เลยว่าอยู่ในจุดยืนที่ดีจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นผลสำเร็จทางนั้นการงานถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับรับเหมาก่อสร้างอันนี้ก็จะยิ่งดีใหญ่ท่านจะมีงานเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆการทำมาหากินในเรื่องของการก่อสร้างนั้นก็ถือว่าจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวร จะมีงานเข้ามาทั้งงานเล็กงานใหญ่ก็จะมีให้ท่านทำอยู่เสมอในช่วงนี้งานยิ่งเยอะเงินก็ยิ่งดีมีมาตามมาเพราะฉะนั้นในเรื่องการงานการเงินก็ถือว่าชาวราศีกุมนั้นท่านไม่เคยที่เรียกว่าจะขาดมือในเรื่องของการเงินในช่วงนี้ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอในเรื่องของการจับจ่าย ใช้สอยรายจ่ายของท่านก็มีไม่ใช่ว่าจะไม่มีท่านมีรายรับท่านก็จะต้องมีรายจ่ายอยู่บ้างในช่วงนี้บางทีบางครั้งท่านก็จะต้องจ่ายเกี่ยวกับเกี่ยวกับซื้อโน่นซื้อนี่หรือว่าซื้อของที่ผุพังหรือของที่ชำรุดเสียหายอันนี้ท่านก็จะต้องซื้อมาเพิ่มเติมเพราะฉะนั้นการที่เรามีรายรับเราก็ต้องมีรายจ่ายอยู่เสมอชาวราศีกุมท่านจะจ่ายอะไรท่านก็ไม่เดือดร้อนในช่วงนี้ก็ถือว่ามีจ่ายอยู่เสมอท่านฟังคลิปของเราแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังฟังกันแล้วก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีกันทุกคนไม่ว่าท่านจะนึกคิดสิ่งอะไรให้ท่านได้ดังใจที่ท่านปรารถนาให้อายุมั่นขวัญยืนกันทุกคนครับ สวัสดี